พูดดังนิดนึงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดไม่แล้วพูดดังนิดนึงนะ
เสียงดังนิดนึงนะ
แข่งกับบี
ได้เลย
ที เอส ให้พี่หน่อย
ไปเลยน้ำหอมไปเลยลูก
เอาเอาเอาเลยนะ ความพิเศษในวันนี้ของเนสกาแฟคือยังไงคะ
วันนี้เรายกเอาแก้วกาแฟเรคครับ อันเบิ่มเทิมเลยนะครับผมมาวางไว้อยู่ใจกลางสยามเลย ให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์กับกิจกรรม NESCAFEHarmonyMug กันในวันนี้
ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ เพราะทั้งเป็นแบบว่า immersive experience มีห้อง สี่ดี ค่ะ หรือแบบมีห้องไปร้องเพลง ซึ่งเพลงนี้เขาก็จะอัดแบบว่าทั่วประเทศเลยค่ะ เอามา มา มายำกันอีกทีค่ะ แล้วก็มีห้องที่สามารถถ่ายรูปกับพวกเรา
อันนี้คือที่พี่ย่าพาทัวร์ตะกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มี
ใช่
สาม โซนแบบจัดเต็มไปเลย
รับรสรูปกลิ่นเสียงทุกอย่าง
อย่างตัวเนสกาแฟมันเป็นแบบ มันเป็นความหอมอะไรยังไงคะในตัวกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่างานวันนี้คือเรามาเปิดตัว เนสกาแฟ Blend and Brew นะครับ Rich Aroma สูตรใหม่ซึ่งเป็นสูตรที่ดีที่สุดจากทาง NESCAFE มาการันตีกันเลยวันนี้ก็ข้างในก็จะมีอย่างที่น้องญาได้บอกไปมีโซนต่างๆ สาม โซน โซนแรกเนี่ยรับประสบการณ์ โฟร์ ดี เลย รูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็มี NESCAFE สูตรใหม่เนี่ยให้เราได้ลองชิมด้วยถัดไปเข้าไปจะไปเป็นร้องเพลงร่วมกันกับพวกเราสองคน แล้วก็พอร้องเพลงเสร็จเนี่ยตอนท้ายของกิจกรรมทั้งทั้งทั้งช่วง quarter เนี้ย ก็จะมีการเอาทุกๆคนเนี่ยมารวมกันเป็นเหมือนมิวสิกวิดีโอทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปคู่แล้วก็แจกรูปกลับบ้านด้วย
วันนี้แบบว่าได้มาคู่กันแล้วแบบเจอแบบแฟนๆคนเยอะเนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศแบบนี้คิดถึงไหมคะ
ก็ ดีใจไม่ได้มีงานอีเวนต์คู่กันนานมากๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์ บ่อยๆด้วยนะฮะด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยด้วยงานด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะ ดีค่ะ ดีใจที่แบบว่าได้ ได้มาขึ้นเวทีอีกครั้งกับพี่แบร์ค่ะ อือหือ
อ่ะสุดท้ายฝากฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะ
เนสกาแฟ
มันจะอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Event Harmony Mug ของ NESCAFE นะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะที่สยามสแควร์วันชั้น สาม ทางเชื่อม บี ที เอส ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นดูในนี้กันเยอะๆค่ะสนุกมากเลย
มาเจอพวกเรามาเจอพวกเราได้ครับผมทุกๆวันเลย
โอเคขอแป๊บนึงนะคะ ไม่ของไม่ของงาน
ไม่ไม่นี้เอาไว้เสียงใครจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะหล่นมันจะหล่นหมดเลยนะ
ได้ไหม น่าจะไม่ได้ยินเสียงผมเมื่อกี้
ยังไงมันก็หล่น
ย่าพูดดังนิดนึง
โอเค
เสียงมันจะได้แบบ โอเคได้อยู่เอาไปเลยค่ะ
เฮ้ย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 
อ่ะ โอเคใช่ไหมคะอ่ะอ่ะถามเลยแล้วกันค่ะ ที่แบบเซอร์ไพรส์หมากคิมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นพี่ย่าตอบมาแล้วแหละแต่ว่าแบบ
อ่ะ
ของ
nadech
แบร์
แม่ยังไม่ได้ตอบเป็นไง
ของณเดชน์วันนั้น
แหมเราเห็นเราก็ดีใจเนาะเราก็ชื่นใจกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็
บ้าง เออ
ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ณ ตรงนั้นด้วยนะครับมันก็เอ่อไม่ใช่ว่าแบบเอ่อจะแบบมีโอกาสได้ไปตรงนั้นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึกว่าเราเราดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของของเซอร์ไพรส์ของเขาทั้งสองคนนะครับ
อ่า แต่ถ้ามามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหม nadech
ฮะ
มันเป็นความมันเป็นความ
ถ้ามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหม
กดดันที่เราหรือเปล่า
เออ
อืมผมว่าน่าน่าจะไม่หรอกครับผมก็ ก็ moment นั้นมันก็คงจะเป็นความกดดันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ เราเรามีคิดคิดไว้บ้างไหมว่าของเราจะเซอร์ไพรส์อะไรยังไงถ้าเกิดว่าถึงเวลาจริง
เดี๋ยวก็คงได้เห็นแหละครับผมว่าจะเป็นแบบไหนหมายถึงว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบ ก็ต้องต้องเก็บไว้สิไม่งั้นเขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ถ้ามาบอกตอนนี้
แต่เหมือนเขาก็อยากรู้อยู่นะ
ๆเออ
เหมือนวันนั้น
<laughs> เก็บไว้ก่อน
เหมือนวันนั้นพี่ย่าก็บอกว่าแบบว่าเอ้ยแอบลุ้นวันนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหันไปมอง
เก็บข้อมูล
nadech อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ณ moment วันนั้น
อ <chuckles> ผมก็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 นิดนึงเราก็แบบว่า เราก็ปลื้มปิติไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีเราก็สะท้อนเอ่อมองเห็นว่าเอ้ย แล้วแบบเราสองคนอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็บางทีก็ก็ถามว่ามีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็ก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยก็โตๆกันแล้วอะเนาะมันก็ต้องมีแบบเออแบบความฝันของเราเป็นยังไง plan อะไรไว้คิดยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออเป็นเป็นแต่มองแบบคิดสนุกสนุกนะ
แต่หลังจากเขาขอกันไปคู่นั้นเขา happy มากเลยนะ
ฮะ
คู่นั้นหลังจากที่เขาขอไปเขาดู happy มาก
happy มาก happy มากคิมเนี่ยเวลาถ่ายละครบางทียังหลุดเลือกเรียกชื่อพี่หมากเลย
เขารักกัน จริงเหรอ
เอออยู่ในฉากอะไรเงี้ยเล่นกับผมใช่ผมชื่อขุนเขาเขาเรียกชื่อหมากอะไรเงี้ย
ละครที่เล่นด้วยกันนะ ชื่อมากงงเลยงงเลยไหม
งงสิครับผม
แบร์แบร์แล้วคู่แบร์มองไว้ตอนไหนอะครับที่คิดไว้ที่คิดไว้ที่แบบวางแผนกัน
เอาจริงๆเลยเหรอ ให้ตอบวันนี้เลยเหรอไม่รู้
อ่า ไม่
อ้าวไม่รู้
มีมีมีหลายหมอทักนะว่าปีหน้าแน่นอน
โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องต้องคิดเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปปรึกษาเรื่องฤกษ์งามยามดีอีกทีหนึ่งตามสไตล์วัฒนธรรมไทยนะเออผมว่าจริงๆแล้วที่เราแบบเรามีกันทุกวันนี้เราก็มีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่ปี
อันนั้นมันเป็นอีกขั้นหนึ่งขั้นกว่า
อ่าแต่ปีหน้าแต่ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
ฮะ
ปีหน้าอยู่ใน plan ไหมฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ย่าใส่หัวเลย
เฮ้ยยังยังยัง
ไม่แต่พี่แบร์แต่เชื่อกันไหมอะถ้าเกิดหมอดูทักว่าปีหน้าเราทั้งคู่จะสละโสดอะไรเงี้ย
เออ เมื่อเมื่อเมื่อถึง moment นะผมว่ามันมันน่าจะเป็นเราน่าจะรู้เองว่าว่าตรงไหนแบบแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย ผมว่านะผมว่านะ
ปีหน้าย่าพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะปีหน้า
พี่ยาพี่ยาว่าไง พี่ยาว่าไงพี่ยาว่า
ให้ย่าพูดบ้างก็ได้
เออ
ได้ไหมคะคิวได้ไหมปีหน้า
อืม
เอ้ย
หนูเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ต้องรอเขาขอ
ขอเมื่อไหร่เราก็
ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ปีหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วค่ะก็
อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่พี่นั่นเอง
ใช่ค่ะ วันนี้โยนอย่างเดียวเลย
ไม่แต่เราก็คือไม่ได้แบบ เราพร้อมอยู่แล้วหรือว่าไงคะ
อืม ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆด้วยด้วยสถานการณ์แบบณตอนเนี้ยค่ะก่อนหน้านี้แบบว่างแบบว่างว่างว่างแล้วอยู่ดีๆแบบงานเยอะมากๆมากๆมากๆแค่คิดไปปีหน้าก็เรารู้ทั้งคู่เลยค่ะว่าเราจะต้องเหนื่อยมากด้วยงานที่แบบมันพักไปยาวอะค่ะ
โคตรจี้เลยอ่ะ
อ่า
ก็ต้องต้องดูจริงๆอะว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไง
นอกจากพวกพี่ๆกดดันแล้วพวกผู้ใหญ่ครอบครัวของเรามีกดดันไหม
ไม่มีเลยที่กดดันสุดคือพวกพี่นี่
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า
แหละ
ครอบครัวเราว่าไงบ้างครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกดดันแล้วก็ไม่มี
แล้วแต่
ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่ไม่มีเลย
nadech จริงๆมีแอบเก็บรายละเอียดไหมวันนั้นว่าแบบถ้าถึงคิวเราอ่ะเราจะต้องมีจุดตรงนี้หรือตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
เออ ก็ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะโชคโชคดีของเราเหมือนกันที่เราได้ได้มีโอกาสเข้าไปเอ่อจัดการเอ่อวันเวลาเอ่อตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาถึงเวลาของเราจริงเราก็คงจะจะได้ได้นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกันขอบคุณพี่หมาก
ร่าง story ไปเลยไหมคะ
ที่แบบว่าซุบซิบกับเราฮะ
ร่าง story ไว้เลยไหมคะว่า
ยังยังยัง
ไม่รีบหรอ
ฮะ
ไม่รีบหรอ
ยังยังยัง
ไม่อยาก
แต่อย่างหมากเขาก็เชียร์ให้เราแบบว่าคู่เราตามกันไปแบบ
เอออยากเขาอยากให้ตามไปติดๆเลยอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจเราก็อยากตามไปเหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ได้โอกาสเฉย
<laughs> โอ้ยจักรแลเปียกมาเลย
เออทำไมมันยังไงมันเขินมันรู้หรือว่าไงฮะ
ฮะ
อาการมันเป็นยังไง
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อาการอาการเราเป็นยังไง
ฮะก็ก็เอาจริงๆอ่ะพวกเรายังไม่เคยคุยแบบลึกขนาดนี้เลย
เนี่ยมาคุยกับพี่ๆนี่แหละวันนี้เนี่ย
แล้วปกติคุยยังไงกันคะ
ก็แบบแบบไม่ได้ลึกเท่านี้ว่าแบบเมื่อไหร่วันไหนอะไรแบบไม่ไม่เคยลึกลงไปขนาดนั้นแค่รู้ว่าเราไปในทิศทางที่แบบว่าทั้งคู่แบบเดินพร้อมไปด้วยกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือคิดเหมือนกัน
ใช่ใช่คิดเหมือนกันว่าอยากไปแบบ
คือแต่งหน้าแต่งตัวสวยพร้อมทุกวัน
แต่งหน้าแต่งตัวสวยรอ
ต้อง standby ทุกรอบเวลาไปไหน
หนูเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วหนูแบบตั้งใจว่าต้องสวยทุกวันใช่ไหม
อ่า
หนูเตรียมชุดทุกวันอยู่แล้วแล้วหนูหนูหนูแพ็คกระเป๋าเขาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรผิดปกติอ่ะหนูก็รู้เองว่าเฮ้ยชุดนี้ดีกว่าปกติ
จับได้
อะไรนะครับ
เตรียมเตรียมแหวนไว้ยัง
เออ เรื่องนี้ผมว่าบอกไม่ได้บอก บอกก็ก็ก็ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่คือไหมเออ แต่ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะ
ฮะ
ดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ก็ก็ให้ให้คิดกันเองแล้วกัน
อันนี้ไม่ใช่เลยย่ารู้แล้วแหละ
เหมือน เหมือนเหมือนจะมี plan อะไรบางอย่างอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยนะดิ
<laughs> แค่ตกใจคำถาม
เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ด้วย
คิด
เก็บความลับไม่ได้ด้วย
คิดคิดต่อว่าจะตอบยังไงใช่ไหม
เพราะส่วนตัวคุณย่าเป็นคนจับ จับพิรุธเนาะ
ผู้หญิงมี sense ทุกคนพี่
เออจริง
ไม่จริงคิมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฮะ
คิมไม่รู้เรื่องเลย
เราเคยมีมีมีแบบว่าเขาเรียกว่าโป๊แตกแต่แบบเราตั้งใจจะแบบเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอะ
เราเซอร์ไพรส์เขาแล้วตบโป๊แตกบ้างไหม
ที่จริง เราสองคนเป็นคนที่เก็บเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยได้เพราะถ้ามีอะไรซื้ออะไรให้กันจะชอบจะชอบบอกบอก
That's not true.
เออ
หรือไม่ก็แบบใบ้ก่อนว่าอยากรู้ไหมว่าฉันซื้ออะไรมาให้อยากรู้ไหมว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจะจะบอกกันแบบอดใจไม่ไหวที่จะบอกกันตลอด
อ๋อ yeah yeah คืออีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะเราเราเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากด้วย like เขาเป็น best friend เขาเป็นแบบมากกว่าแฟนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่า เพราะว่ารู้จักกันสิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแบบรู้ทุกอย่างแบบกระพริบแบบนี้คือรู้เลยว่าแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากแล้วนะโจทย์ยากเป็นโจทย์ยากสำหรับ nadech เลยนะ
ฮะ
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะ
นะ
<laughs>
เป็นโจทย์ยากไหมคะ
เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะญาญ่าเขารู้ทันหมดทุกอย่าง
เออเรารักในตัวเขาเราก็อยู่กับเขาได้ครับ
ไม่ได้ยินพี่อะ
ให้ความสำคัญกับ moment แบบการขอแต่งงานยังไงบ้าง
เออมันเฮ้ยมันมันถ้าการขอแต่งงานหรือการเซอร์ไพรส์หรือ propose ผมว่ามันเป็น มันเป็นรายละเอียดที่ที่ค่อนข้าง detail เยอะมากๆเหมือนจะแบบของ่ายๆแต่จริงๆแล้ว เบื้องหลังคือไม่ง่ายเลยรายละเอียดที่พี่หมากเขาเตรียมตัวคือเยอะมาก plan เยอะมากใจก็เต้นตับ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 ตลอดเวลาเพราะกลัวจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้อง handle เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือการที่ ไม่ได้บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีนะแต่การที่มีเพื่อนที่ดีที่ไปช่วยเอ่อแบ่งเบาภาระตรงนั้นน่ะมันมันมันเป็นเรื่องที่แบบที่ดีมากๆเลยเพราะว่า
Yeah ถ้าไม่มีพวกเราเขาคงไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ เพราะแบบเขาเขาก็จะได้ไม่ต้องคิดแต่เขาวางแผนให้เราทุกอย่างแล้วที่เหลือคือเราเป็นคน organize เราเป็นเหมือน organizer วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยเลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเราก็อินเราก็อินเราก็อินเรา
Yeah yeah yeah
happy อันนี้ก็น้ำตาไหลกันอะไรเงี้ยเออมีความสุขไปกับเพื่อนด้วย
โอเคนะ โอเคนะ มีอะไรอีกไหมคะ
ถามอัปเดตเรื่องบ้านหน่อยค่ะ
อ๋อ
บ้านใช่ไหมครับบ้านก็ตอนนี้บ้านผมก็สร้างไปประมาณ เอ่อ <laughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ละกันแต่ยังไม่ตกแต่งภายใน ก็อยู่ในขั้นตอนของโครงสร้างภายนอกอยู่ละเอียดอ่อนนะครับงาน เอ่อการก่อสร้างอะเนาะเออก็ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ
ทำทำมานานเท่าไหร่แล้วคะ
สามปีกว่าแล้วครับ
ว้าว
งบงบเป็นไงบ้างครับบานปลายไหม
งบก็ก็บานไหมก็บานเพราะว่าเราหนึ่งคือเราอาจจะไม่ใช่ เอ่อ ศิลป์ทางด้านการก่อสร้างมากเรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรบางอย่างพอเราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยเราดันไม่ชอบก็ต้องปรับเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องรายละเอียดมากกว่าที่ว่า
ต้องมีการ อ๋อ
เอาสุดท้ายแล้วพอเราเข้าไปอยู่คือเราอยากสบายใจทุกอย่างเลย เอ่อมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรตลอดเวลาประมาณนั้น คือก็ตามใจเอ่อคุณแม่ด้วยอันไหนที่เราแนะนำแม่ได้เราก็แนะนำด้วยอะไรเงี้ยเรื่องความปลอดภัยเรื่องเอ่ออะไรเงี้ยเราก็บอกแม่
พี่พี่ย่าช่วยช่วยดูยังไงไหมคะ
ประมาณ พี่ย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยดูพี่ย่าก็ทำ
ไม่ได้ช่วยดู
เอา
แต่พี่ย่าก็เคยไปเออ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฉย
พี่ย่าก็เคยเคยไปชมไปเยี่ยมอยู่
ไว้รอไว้รอไปเรียนหอก่อนแล้วค่อย
ไปจัดการที่เรา
เออ
ประมาณนั้น
พี่แป๊ะ
อ่า
บางบางคู่เขาอาจจะแบบว่าเลือกที่ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบมองอนาคตแล้วก็แบบเอ้ยเลือกโซนไว้เผื่อฉันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
รีบกว้านซื้ออะไรอย่างนี้
มีก็มีคุยคุยกันนะครับว่าอนาคตจะอยู่ที่ไหน
ๆ ตรงไหนรถไม่ติด
เอ่อประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเออที่เท่าไหร่แต่ว่า detail บ้านอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้มอง
ก็คือต้องสร้างใหม่อีกที่หนึ่งเหรอคะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ
ไม่ใช่บ้านหลังนี้แน่นอน
ไม่ใช่
ได้มีแบบเป็นการลงทุนร่วมกันไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ครับถ้าถ้าสำหรับ
บ้านเรือนหอ
บ้านก็จริงๆเขาก็บอกเราตรงๆแหละว่าแบบถ้าต่อไปอะไรก็เอ่ออะอะไรที่เขาแบบช่วยได้เขาก็อยากช่วยอะไรเงี้ยครับ About the house
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณค่ะเรียบร้อย
วันยุงกัดค่ะ
หืม
ยุงกัด
คือถ่ายได้เหรอก้าวเก่งมาก
พี่แบร์พี่แบร์ฝากนี้หน่อยก็ได้ ได้ได้ได้
ไม่มีต่อนะคะ
ขอ story นิดนึงค่ะไว้ตอนนิดนึง อันนี้ไม่ใช่แล้วก็พอ
โอ้
ครับผม